กูหงุดหงิดมากเลย ไอ้เฮียตอนแข่งนะ drop อยู่นั่นน่ะ เอ็ม สี่ อ่ะมึงเข้าใจไหมคือคนมันชินการยิง Beryl เว้ย ปื๊ดเดียวปื๊ดเดียวปื๊ดเดียวเนี่ยมันคือกู ไอ้สัตว์ drop แต่ เอ็ม โฟร์
มึงได้ไทก้าจบ
น้อง
ว่าไงครับพี่
หมดเวลาตีสี่นะเบาๆนิดนึงน้องลูกค้าเขาบ่นเนี่ย
เดี๋ยวจะแวะปั๊มก่อนทางด่วนเป็นปั๊มใหม่ ที่จริงไม่ใหม่หรอกเป็นปั๊มทำใหม่ แล้วก็ เอ้ยป๊อปเดี๋ยวเดี๋ยวเติมลมเผื่อพรุ่งนี้ด้วยจะได้ทีเดียวเลยสามหก มันนั่งกันถ้าพี่อุ้ยมาน่าจะต้องเติมเจ็ดสิบอ่ะ พี่อุ้ยแกไม่น่าไปเดี๋ยวเติมแค่สามหกพอละ
เนี่ยพี่ตามมาดิมาอยู่ในวงสีแดงพี่อยู่ในวงสีแดงมันจะมันจะได้แบบว่าเลือดเพิ่ม
โอ้โหไอ้บ๊อบ
หนูเก่งว่ะหนูอยู่ที่ไหนวะ
อันนี้ต้องทำไงอ่ะลอยเหรอ
ไม่มีเล่นด้วยเหรอ
โอ้โหกูถามจริง
ว่ากูคอนเทนต์ขนาดไหนสุดยอดคอนเทนต์ปะคือตามจริงมันต้องเก็บเว้ยแต่มันไม่เก็บ
ดี พี แม่งก็เจอปลั๊กเล่นลำบากเหมือนกันอ่ะคอยแม่งก็เดินออกจากไอ้นั่นไม่ได้
หน่อยครับพี่
มันเกิดผมร้องให้บีดีหน่อยไปตายไปสัตว์แจ๊บอยากคนตีนได้มากข้องใจก็มาเจอกับกูเดี๋ยวกูซับมึงเย็นตรงกลางเดี๋ยวกูฟาร์มด้วยนะแต่ว่ามาใครจะเล่นกับกู
นะครับนะ
ไปน้อง
เล่นถึงตีสี่มีลดราคาไหมนะ
เดี๋ยวตีสามพี่ลดให้น้อง
ขอบคุณครับมีทิวลี่ไหมนะ
ทิวลี่อยู่บนโต๊ะเออวันนี้นะเอาคิทแคทมาเผื่อจ่ายตังค์ด้วยเฮียติดชอบติดบินในสัตว์
นิดหน่อยนะนะของแค่นี้หยวนหยวนกันบ้างเล่นเกมกันทุกวัน
เฮียลดให้มึงก็ต้องลดให้เด็กทั้งร้านอ่ะ
กูอยากรู้ว่าสตรีมเมอร์คนอื่นอ่ะแม่งมีปัญหาแบบเดียวกับกูไหมถ้ามึงสนิทกับสตรีมเมอร์คนไหนลองไปถามดูแล้วกันคนดูอะไปซื้อถุงยางที่เซเว่นแล้วพนักงานเป็นแฟนคลับเราแล้วแม่งก็อารมณ์เจาะใส่เรา
You fought well. Opponent killed.
เฮ้ย
โดนเฉยเลยว่ะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เฮ้ยแต่ไอ้บ้านไอ้บ้านตรงนี้ก็มีนะเว้ยมันอาจจะขึ้นมาตรงนี้นะมันจะขึ้นมาเล่นมาร์กหนึ่งนะ เออพี่ดูแล้วพี่เห็นแล้ว
โดดลงบันไดแล้วพี่โดดลงบันไดแล้วโดดลงบันไดแล้ว ผมไม่เก็บยาไอ้แก๊งที่เราฆ่าตรงนั้นแป๊บนึงว่ะ ตามหมด
นี่ไงไอ้เหี้ย อ้าว
ตรงนี้สี่อัน
มีบักกี้
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวมีบักกี้เหลืออีก
หุย
สีผิวมันไม่ใช่คนเลยน่ะ เอา ตายแต่ไอ้หนุ่ม
หมูกระทะก็อยู่อ่ะ
อยู่ครบเลยเหรอ เฮ้ยใครก็เก็บของเฮียอะไรวะเฮ้ยน้อง
ของมันหายไปไหนวะ
เออไอ้เฮียเบอร์ริวกูล่น
เจ็ดกู
ฝึกไงสักฝึกไงเฮียมึงกล้าสบตากูเหรอไอ้เฮียฮะ มึงกล้าสบตากูเหรอเอามันเป็นอาหารถ้ากูรู้ว่าก็ต้องเกิดมาเจอมึงกูชิงไอ้เฮียกัดลิ้นตายแต่อยู่ในท้องแม่ไอ้สัสตอนนี้กูกัดไม่ได้กลัวเจ็บ
สี่พันใช่ปะ เออหนึ่งสามพันเก้า
ไอ้เบนตามมา
พี่เบนยิ้มให้แชทดูหน่อยครับ
ยิ้มให้แชทดูหน่อยครับได้สิครับผม
ไอ้เบนตามมา
สาม
เจอขายเขาเลย
แต่นี้ใครมันจะไปตกวะถามจริงเฮ้ยเราต้องวิ่งตลอดเหรอ เออไอพวกไอ้นี่มันไหลตัวไหล แต่นี้ใครมันจะไปตกวะถามจริง
ฟังซีทีนะพี่วอได้
อ๋อ
ซีทีมัน
Last player standing.
วางวางเป้าพื้น คิดถึงยาย
เฮ้ย
เออนี่ไง
One enemy remaining.
หลังพี่
ฮัลโหลน้องแพมน้องไอซ์ ชื่อเหมือนกันเลยว่ะเบื่อ นี่ค่ะ
โอ้ดาว
อะไรแห่งขี้ขวากดมาก็คือ
ไม่คิดใจ
โดนนั้นโดนบอกเอาเลยชิ้นเดิมพี่ลุกกลับมาพี่ ไป
น้องเสียงดังพี่ไม่แถมให้แล้วนะ
เออวันนี้ขอหน่อยพี่
ไม่เป็นไรแต่พี่ไม่แถมนะวันนี้เมื่อวานแถมให้แล้ว มึงด้วยมึงด้วยเสียงดังเดี๋ยวกูล็อกเครื่องแม่งเลยสัตว์
นี่มาบ้านกู
เล่นซ้ายไปมึงเล่นซ้ายไปมึงเล่นขวา
ไปเต้ ทำยาเต้
มันอยู่ไหน
ในบ้าน
นอกบ้าน ตัวเดียว
อ๋องั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปไปไปคนเดียวก็ได้ครับไม่เป็นไรไปยืนรอเดี๋ยวนาน
ไม่ไม่ไปเป็นเพื่อนแป๊ะหน่อยเดี๋ยวแป๊ะเหงาตะบัน
เอาไหม งั้นไปเปลี่ยนไกลๆดีกว่าครับจะได้นั่งมอเตอร์ไซค์นาน
ได้ครับ
ร้านไหนไกลๆนะ
ยิ้มยิ้มอะไรยิ้มอะไรฮะ
อุ้ยอุ้ยแตกแตกแตก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โดนเดี๋ยวพี่โดน
แตก
เออสวยสวยสวย พี่กิ๊บพี่กิ๊บลงไปเลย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 
เต้ยเต้ยมากกว่านี้เต้ย กูไม่ใช้ได้ว่ะ
คุณเอาไปเลยอันนึงเอาไปเลยเอาไว้หน้าคอมเลย
แกะไม่ได้
อ๋อเนี่ยเอาเอาติดไว้เลยอ่ะ
ดีมากครับดีมาก
ผมลงไปเอาข้าวก่อน คนดูเยอะทำมาเป็นข่มจะปิด stream เดี๋ยวก็โดน
อ่า ได้เล่น
ชิว เจ็บแล้วเพื่อน นี่ไงกูบอกว่ากูกูเล่นท่านี้แหละเล่นแล้วคอมเลย
ไปไหนไปไหน เฮ้ยโอ้โหกองเต้อะไรอ่ะ เออ เอ้า อะไรกัน โอ้โห
ตรงนี้ข้ามได้ไหมอ่ะ
ทำได้ไปเลย
ข้ามได้จริงเหรอคนดีมันมันข้ามยังไง ตกน้ำ
ฮัลโหลเอ็ก เออสรุปขอกอดได้ป่ะเมื่อกี้หลุด
ได้ได้ได้
เดี๋ยวใส่ก่อนตัวหนึ่ง
นะก็ enter
มันอันนั้นขอกอดไอสัตว์อ่ะเอาซะหน่อยเล่นหน่อย เกาะเกาะที่ใส่เนี่ย
สี่คน
สมมติผมมีแฟนสามคนผมก็มา
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ก็เสริมเต้เสริมมา
ไม่ต้องไม่ต้องเอาแฟนวันนี้ยังไม่มา
แฟนไม่มาโอ้ยทำทำร้ายจิตใจ
โอ้โห แฟนไม่มายังดีนี่แฟนไม่มี
เราชอบบูลลี่อะไร
<laughs>